สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวเมืองศรีครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพ้อ กันกับพ่อใหญ่ใบอีกแล้วครับนี่ พ่อใหญ่ใบสิพามาไถไฮ่ครับมื้อนี้ นี่ล่ะกับฟอร์ดหน้าแดงคันนี้ล่ะครับนี่ พ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่ นี่นี่เพิ่นกำลังยืนสั่งงานกันอยู่ครับนี่ พูดเพิ่นยืนสั่งงานกันอยู่ครับนี่
ฮัน ฮัน
โอ้พ่อใหญ่ใบ
ฮันนะ เห็นน้ำปะเนี่ย น่ะผมสิมาไถให้แล้ววะ ไถเลิกบ่ไถเลิกบ่ไถเลิกบ่เอาจักคานี่แล้ววะ
โบ
หัวมันมันจังสิไปไหนแล้ววะ บัดนี้ไถปลูกมันนะครับบ่ได้ปลูกฟักทองครับ
เอ้ยมื้อนี้ สิเตรียมดินนะครับนี่สิปลูกมันครับบัดนี้ มา รับชมเลยครับบัดนี้กับพ่อใหญ่ใบครับนี่
เนี่ย เรา
กำลังแต่งตัวอยู่ครับนี่
บ่ได้ บ่ได้ลีลาหลาย
บ่ได้ลีลาหลายว่าซั่นให้เพิ่นกินข้าวครับว่าหั่นนี่ เรากินข้าวกับหยังว่าหั่นนี่
กินเขากับถอด ถอดมันปลาไก่วะ
โอ้ถอดมันปลากายว่าซั่นครับเอ้ยเพิ่นกำลังแต่งตัวบางทีล่ะครับนี่ เอ้ยเพิ่นถือใจเพิ่นบางทีล่ะ พูน โอ้ นะ
แบบมันนะหาจนสลัดแบบหัว
บ่โอ้ แต่งตัวคือโจรเพิ่นวะ นะ กาแฟกาแฟกินยังกาแฟนั่น เอาได้เรื่องโลดแล้วครับมื้อนี้ ท่านได้กินกาแฟนี่ก็ได้เรื่องโลดแล้วครับ นะรอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องสิไถเข้าบ่ครับนี่ โอ้ที่ดินก็เปียกแน่อยู่ตัวละครับพี่น้องเอ้ย อ่ะพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ได้เรื่องอยู่ดอกมื้อนี้ เข้าอยู่ดอก เดี๋ยวให้เราปรับใหม่ก่อน ให้เราหาเหลี่ยมหาลายหามุมก่อนครับ สำหรับพ่อใหญ่ใบครับมื้อนี้เดี๋ยวเราสิจัดให้อีกคือเก่าครับมื้อนี้ เรากินข้าวอิ่มแล้วเราขึ้นรถเลยนะครับเพิ่นนี่บ่ได้ลีลา บ่ได้มีปีมีคุยเลยครับมื้อนี้ กาแฟก็กินแล้วครับนี่ เออ ข้องแรกครับข้องแรก นะบ่ถือใจครับปรับใหม่แล้วครับ มันบ่เข้าก็เฮ็ดให้มันเข้าครับมื้อนี้ เอ้ย คักกว่าเก่าครับบาดนี้ อุ้ย ฝุ่นกระจายเลยครับมื้อนี้ สำหรับพ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่ ฟังแต่เสียงโลดครับมื้อนี้ ฝนก็กำลังตกสองเทื่อครับนี่ ก็เลยสิมาเตรียมไว้ครับนี่ไถไว้ครับ ว่าสิ ปลูกมันครับพี่น้อง พื้นที่ก็ เจ็ดไร่ครับว่าซั่นอยู่นี่ เอ้ยพ่อใหญ่ใบจัดให้แล้วครับมื้อนี้ อือ หางโคกเลยครับพี่น้องนี่ อ่ะกำลังได้ ข้องเดียวครับพี่น้องนี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งข้องสองครับ เป็นยังไงเนาะข้องสองนี่เนาะ อ่ะมาแล้วมาแล้ว โอ้แล้วเนาะบ่ต้องเว้าครับมื้อนี้ครับหันเจ้าย่าลูกเดียวครับสำหรับพ่อใหญ่ใบ จวดอย่างเดียวครับมื้อนี้ว่าท่านพ่อใหญ่ใบแล้ววะ มาฮอดถอดใบมีดออกเลยครับมื้อนี้ ถอดใบมีดทาเลยครับมื้อนี้ มองไหนบ่พอใจเรา ถอยไม้ครับ ปรับไม้ครับ เดี๋ยวเราปรับผ่านไม้ก่อน ไป จวดต่อครับบัดนี้ อือ อือ ฟังแต่เสียงโลดครับมื้อนี้ นะมาแล้วครับบาดนี้ข้องที่สามแล้วครับบาดนี้ ได้ยินแต่เสียงครับมื้อนี้ เสียงหวานคือเก่าครับมื้อนี้ ฝุ่นก็สิหลายแน่เด้อครับเด้อมื้อนี้ ฝนก็กำลังตกเทื่อหนึ่งถึงสองเทื่อครับทางนี้ ที่ดินก็ยังบ่ทันแห้ง ยังแห้งๆอยู่ครับมื้อนี้ เวลาเฮาไถก็สิง่ายแหน่จักหน่อยครับ เอ้าปรับอีกแล้วพ่อใหญ่นี่ บ่ทันได้เข้าที่เลยครับนี่ จะแม่นหาวแต่เช้าเว้ย มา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  ช่วย เพิ่นบ่พอใจเพิ่นถอยไปเอาใหม่เลยเด้อครับ ถ้าเพิ่นบ่ได้ใจเพิ่นนี่เพิ่นบ่เอาเลยครับเพิ่นนี่ อืม ฝุ่นกระจายเลยครับมื้อนี้ แนมก็สิบ่เห็นรถครับมื้อนี้เห็นแต่หลังคาพักกีดีนี่ครับ ฝุ่นมันหลายครับมื้อนี้ ได้ยินแต่เสียงครับ สำหรับพ่อใหญ่ใบรถไถนาฟอร์ดหน้าแดงคือเก่าครับนี่ ได้ยินแต่เสียงครับ ยาวเลย จวดอย่างเดียวครับมื้อนี้พ่อใหญ่ใบเฮา พ่อใหญ่นายเราสั่งลุยอย่างเดียวครับมื้อนี้ เตรียมดินไว้ครับนี่ไว้ถ้าปลูกมันครับนี่ ลำมันก็เตรียมไว้แล้วครับ ถ้าแต่ฝนตกครับนี่ ฝนตกยามไหนก็แม่นมาใส่ยามนั้นเลยแหละครับนี่ ไถไว้ถ้าฝนเลยครับพี่น้อง โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วถอยก่อนถอยก่อนแล้วแห่งบ่มีเบรกนะครับพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ไว้แล้วบ่มีเบรกนะครับนี่ อยู่ทางหน้าเราบ่ได้นะครับพี่น้องหลบก่อนหลบก่อน โอ้ย เอาเท่เว้ยพ่อใหญ่นี่เว้ย สุดยอดเลยครับพ่อใหญ่ใบจัดให้มื้อนี้ ผมว่ามันยังจะแข็งแน่อยู่เดะนี่
แม่นแม่นผมมันลงเที่ยวเดียวไหนนี่
เทื่อหนึ่งคือสองเทื่อ
เทื่อหนึ่งสองเทื่อเรื่องไหนนี่ล่ะบ่ได้ขึ้นมาจักเทื่อ
ฝนตกก็ประมาณสองเทื่อครับ
แต่มันก็บ่แห้งเนาะ มันอยากตันใบผานอยู่มันบ่โลมมันบ่มันบ่อ่อนปานใด
แม่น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 มันขี้ดินมันแข็งครับ
อืม
แต่ว่า
ต่างของกระโพดละโพด
แต่ว่าก็พอไถได้อยู่ครับ พอได้อยู่ ฝุ่นตลบเลยครับมื้อนี้ สุดปัดเลยครับพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ใบเฮ็ดละบาดนี้ ได้กาแฟกระป๋องเดียวครับ เล่ายาวให้เบิดมือเลยครับนี่ ข้าวก็กินบ่ยากครับนี่ นี่ล่ะครับ หน้าตาของหม่องเพิ่นไถแล้วครับนี่ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับ พื้นที่ก็ประมาณเจ็ดไร่ครับอยู่นี่ ไถเตรียมไว้ครับพี่น้อง ไว้ถ้าปลูกมันครับ ปีที่แล้วนี่เพิ่นได้ปลูกบักฟักทองเลยครับอยู่นี่ มัน รู้สึกว่า มันไกลหม้องสูบน้ำขึ้นมาครับก็เลยปีนี้สิเปลี่ยนใหม่ครับนี่ สิปลูกมันครับปีนี้ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้เดี๋ยวฟังมันติเสียงผ่านเลยครับพี่น้อง จักแข็งบ่แข็งครับขี้ดินได้ยินแต่ดังปวดปวดปวดไปเลยครับ ขี้ดินมันแข็งมันแน่นหลายครับ ฝนก็ตก ตกก็ตกบ่แห้งครับทางนี้ แต่ว่าหาอยากไถให้หญ้าตายไว้ครับนี่ เตรียมไว้ครับ ผมละมักแต่เสียงนี่แหละครับรถไถนาฟอร์ด เสียงหวานอีหลีครับ เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับจากช่องบ่าวเมืองศรีเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม